ต้นอาร์ตและมินเป็นคู่ที่น่ารักมาก มินสลันทรชวนต้นอาร์ตอัดคลิปเต้นขยี้ความจิ้น สายตาชวนลุ้นสุดๆ ตั้งแต่โสดก็ถูกจับตามองเรื่องของความรักครั้งใหม่อยู่ตลอด สำหรับต้นอาร์ต อดีตแฟนหนุ่มของนางเอกสาวแต้วณฐพร อาจเป็นเพราะว่าทางด้านของฝ่ายหญิงนั้น move on มีรักใหม่สดใสแฮปปี้ไปแล้ว หลายคนเลยคอยลุ้นว่าสาวคนไหนกันนะ ที่จะมาเป็นแฟนใหม่ของหนุ่มต้น ซึ่งที่ผ่านมาหนุ่มต้นอาร์ตก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวๆออกมาให้ลุ้นตามกันตลอด แต่ก็ยังไม่ได้มีการลงเอยใดๆ อย่างตอนนี้ก็เรียกว่ากำลังมีข่าวจิ้นเกิดขึ้น ระหว่างหนุ่มต้นกับสาวสวย มินสลันทร หลังร่วมงานใน เอ็ม วี เพลงนั่งโง่ๆริมทะเลของวงมิน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีโมเมนต์ลงรูปคู่ออกมาส่งความสดใส และล่าสุดสาวมินก็ทำเอาชาวขาจิ้นฟินหนักไปอีก เมื่อเธอชวนหนุ่มต้นมาถ่ายคลิปเต้นเพลงสายตาหลอกกันไม่ได้ลงใน ติ๊กต็อก ด้วยกัน พร้อมแคปชั่นชวนคุณพี่ทำคอนเทนต์ และเพราะสายตามันหลอกกันไม่ได้ งานนี้แฟนๆก็พากันลุ้นตัวโก่งเลยว่า คู่นี้แค่จิ้นกันหรือเปล่า อย่างไรเราต้องมาคอยติดตามนะคะ ว่าความรักของหนุ่มต้นกับสาวมินเนี่ยจะเกิดขึ้นกันหรือเปล่านะคะ